ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างหัวเทียนนะครับที่มีอยู่ในร้านของผมกับหัวเทียนที่เบิกมานะครับทุกท่านนะ เบิกมาจากไหนไม่รู้ไม่บอกก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ เอาเป็นว่าผมจะให้ดูถึงความแตกต่างระหว่างหัวเทียน 3 หัวตรงนี้นะครับพี่น้อง FC หัวด้านล่างนะ หัวด้านล่างนะครับ จะเป็นหัวที่เป็นของร้านเรานะ หัวด้านล่างเป็นหัวของร้านเรา สองหัวบนเป็นสองหัวที่เราเบิกเข้ามา ให้สังเกตดูอักษรที่สลักลงไปนะ ให้สังเกตดูอักษรที่สลักลงไป แล้วก็สีสันความเงานะครับทุกท่าน ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับทุกท่านนะ ตัวอักษรนะครับสลักลึกต่างกันนะครับ แล้วก็การพิมพ์ตัวหนังสือ ลายตัวหนังสือมันต่างกันนะครับทุกท่านนะ ความคมชัดมันต่างกันเลยนะครับทุกท่านนะ อันนี้ก็คือนะครับสิ่งที่เรานำมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูได้พิจารณานะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับคิดว่าผมโดนแล้วล่ะ พิมพ์นะครับ พิมพ์โอเคเข้ามา โอเค คุณโดนแล้วล่ะนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วล่ะนะ มันไม่ใช่หรอก คุณไม่ได้โดนก็พิมพ์โน่เข้ามาก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันเข้ามานะครับ ระหว่างโดนกับไม่โดน โดนก็คือเย็ดนะครับ